นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยและสสพรรคเพื่อไทยนำญาติผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุปะทะระหว่างทหารกับกลุ่มคนเสื้อแดงในวันที่ สิบ เมษายน ถึงสิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมามาแถลงข่าวร่วมกับสื่อมวลชน
ฝ่ายความมั่นคงและเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้ไปถึงที่บ้านของ
หลังกลุ่มญาติผู้ได้รับผลกระทบเข้าร้องเรียนกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพื่อขอความเป็นธรรม
ที่ออกนอกประเทศ และพลเอกสุจินดาที่ลาออกผมและสมาชิกพรรคเพื่อไทย
และให้ช่วยตรวจสอบเหตุการณ์คืนพื้นที่รวมทั้งหาคนรับผิดชอบ
สส หลายหลาย หลายท่านนะครับ ถูกจับ
นอกจากนี้โฆษกพรรคเพื่อไทยยังนำภาพถ่ายเหตุการณ์ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตมาแสดงก่อนที่จะนำไปจัดนิทรรศการที่พรรคเพื่อไทย
ถูกคุมขังทั้งในการข่มขู่คุกคาม ภาคประชาชน จากมูลนิธิกระจกเงาสอง ว่านอกจากการสังหารหมู่ใน
เขาไม่เคยต้องการอะไรเลย แม้กระทั่งเงินทองที่เราช่วย เราไม่เคยหวังผลตอบแทน สิ่งที่เราทำในหน่วยงานกู้ชีพคือรับใช้สังคมและประชาชนทุกหน่วยงาน แม้กระทั่งทหารหรือตำรวจก็ตาม แต่ผลตอบแทนที่ได้กลับมาคือแบบนี้เหรอครับ สิ่งที่ทำขนาดนี้ บางคนถามผมว่าไม่ใช่ไอ้โม่งทำเหรอ และสิ่งที่ประชาชน หมื่นตาแสนตาที่เขาเห็นล่ะครับ คืออะไร
ขณะที่ศูนย์ข้อมูลคนหายเพื่อต่อต้านการค้ามนุษย์มูลนิธิกระจกเงาได้รายงานความคืบหน้าผู้สูญหายจากเหตุทางการเมืองว่าผ่านมา สิบสอง วันแล้วจากเหตุการณ์วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมยังคงมีผู้สูญหายอีก สามสิบแปด รายครับจากทั้งหมดที่มูลนิธิรับแจ้ง ห้าสิบเอ็ด รายซึ่งญาติพบตัวแล้วก่อนหน้านี้ผู้สูญหายที่พบตัวแล้วญาติและมูลนิธิก็จะไปพบตัวได้ทั้งที่โรงพยาบาลและสถานีตำรวจที่บุคคลเหล่านั้นถูกจับกุมไปครับ ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนด้านสิทธิมนุษยชนและกฎหมายจากความรุนแรงทางการเมืองหรือว่าสรส ได้สรุปการรับเรื่องร้องเรียนในรอบหนึ่งสัปดาห์ว่ามีญาติผู้เสียชีวิตร้องเรียนมาสี่คดีบาดเจ็บทั้งหมดสิบเจ็ดรายและสูญหายสิบสองรายยังเหลืออีกห้ารายนะครับที่ญาติยังไม่พบตัว นายไพโรจน์พลเพชรประธานสรสเปิดเผยว่าหลังจากนี้สรสมีแนวทางการให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบทางการเมืองคือการติดตามคดีของผู้เสียชีวิตซึ่งต้องพิสูจน์จากพยานและหลักฐานว่าผู้เสียชีวิตมีสาเหตุการเสียชีวิตจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หรือไม่หากสรสมั่นใจว่าผู้เสียชีวิตรายใดเสียชีวิตในกรณีดังกล่าวก็จะส่งเรื่องต่อไปให้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่มีอำนาจฟ้องร้องดำเนินคดีแทนผู้เสียหายสามารถเชิญเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลรวมทั้งสามารถเข้าถึงข้อมูลของหน่วยงานราชการได้มากกว่า ส่วนศพของผู้เสียชีวิตหกรายในวัดปทุมวนารามนั้นญาติของนายสุวรรณศรีรักษาอายุ สามสิบเอ็ด ปีเดินทางมารับศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้วซึ่งเป็นศพสุดท้ายที่มีญาติมาแจ้งความจำนงขอรับศพโดยผลการชันสูตรศพนายสุกะนายสุวรรณก็มีบาดแผลทะลุผิวหนังเก้าแห่งโดยกระสุนทะลุซี่โครงปอดซ้ายเยื่อหุ้มหัวใจและกล้ามเนื้อหัวใจฉีกขาดมีโลหะคล้ายหัวกระสุนปืนหนึ่งชิ้นค้างในร่างกายซึ่งแพทย์ได้สรุปสาเหตุการเสียชีวิตว่าปอดคั่งเลือดกล้ามเนื้อหัวใจฉีกขาดตับคั่งเลือดและเสียเลือดเป็นจำนวนมาก